หนักเฉลี่ยอยู่ที่ 150 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ดังนั้นรู้อย่างนี้แล้วเราไม่ควรวางสิ่งของหนักๆณจุดใดจุดหนึ่ง ควรจะวางกระจายน้ำหนักกันไป เพราะถ้าน้ำหนักมากเกินไปในระยะยาวอาจจะมีผลต่อโครงสร้างที่สำคัญของบ้าน เช่น เสาและคาน เพราะอาจจะทรุดได้ แต่ถ้าคุณไม่อยากให้บ้านทรุดแล้วล่ะก็ ก่อนวางแผนสร้างบ้าน ควรจะคำนึงถึงวัสดุที่จะนำมาเป็นโครงสร้างบ้านเป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปูนที่ใช้ควรเลือกประเภทปูนโครงสร้าง หรือที่เรียกว่าปูนปอร์ตแลนด์ เพราะเป็นปูนที่เหมาะสมสำหรับงานสร้างโครงสร้าง เนื่องจากปูนประเภทนี้มีความแข็งแรง มั่นคง และรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการเลือกปูนที่เหมาะสมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้บ้านเราอยู่คงทนนั่นเองครับ ในที่สุดก็เป็นคู่ของคุณเอ็ม คุณปอย และคุณตุ๊กกี้กับคุณบูบู ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแจ็คพอตได้สำเร็จ ช่วงหน้ามาดูกันว่าทั้งสองคู่นั้นจะรู้ใจกันหรือไม่
บ้านเจ้าปัญญานะครับในที่สุดได้มาแล้ว2คู่
ในที่สุดผู้พันเบิร์ดก็ไม่ได้ฆ่าพวกหนู
ใช่
เอาละสุขกายแล้วต้องสุขใจด้วยจากนี้ไปเห็นไหมชายหนุ่มไปไหน
ค่ะ
เขาไปไหนเนี่ย
ไม่ทิ้งเรา
เอาล่ะครับสำหรับกติกาในรอบแจ็คพอตของเราก็คือ การทายใจระหว่างคู่รัก โดยเราจะมีของมาให้ฝ่ายหญิงได้เลือกก่อน 2 แบบ 2 สไตล์ หลังจากฝ่ายหญิงเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะถูกนำตัวไปเก็บไว้ในห้องที่ตัวเองเลือก จากนั้นจะต้องเป็นหน้าที่ของฝ่ายชาย ซึ่งอยู่ด้านนอกสตูดิโอจะต้องเปิดประตูเข้าไปให้เจอฝ่ายหญิงให้ได้นั่นเองครับ
ค่ะ
นะ
โอ้ย
มาเลยแจ็คพอตแตกนี่ช้อปปิ้งเป็นแสนเลยนะที่ Home Solution Center เลือกอะไรชอบอะไรต้องการอะไรตอนนี้ก็ว่ากันไปเลยรับให้เต็มที่
โอ้ย
พร้อม
พร้อมค่ะ
มีของสองสิ่งให้ดู อ่ะมาดูว่าคืออะไร มาดูกันครับ นี่ห้องน้ำสองแบบสองสไตล์เลย elegant ก็หรูหราเหนือระดับสดใสนี่คริสตัลเห็นไหมเปล่งประกายกระเบื้องสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำประดับประดาด้วยชวารอฟสกี้ แสดงว่าหรูสุดๆ
รู้สุดๆค่ะ
eco ก็หรูเหมือนกันสวยเหมือนกันแต่สวยแบบประหยัดพอเพียงห่วงใยโลก
โอ้
นะก๊อกน้ำสุขภัณฑ์รุ่นประหยัด
ค่ะ
สวยคนละแบบเลย
บูบูไม่เหมาะนะกับสีดำเนี่ยรู้หลาไปนะบูบูนะ ตัวหนูเป็นคน อยู่ง่ายๆสบายๆแต่เป็นคนสกปรก
แล้วมันจะเกี่ยวไปสองสิ่งที่เราจะเลือกมานี่มันห้องน้ำทั้งคู่เลยซึ่งมันก็แบบโอ้ยอรังเหลือเกิน
ฉะนั้นแล้ว จากความสกปรก
จะดูยังไงดี
ต้องไม่ขยันทำความสะอาดสีที่เลือกนี่ต้องไม่ใช่สีขาวไม่ใช่สีสว่างไม่ใช่สีสดใสต้องเป็นสีอึมครึม
โอ้โหออกมาเป็นแนวนี้คุณปาตอนนี้มองยังไงอยู่ตอนนี้
แนวนี้ค่ะ
คือความใฝ่ฝันของผู้หญิงทุกคนนะคะอยากเป็นเจ้าหญิงนะ ห้องทางซ้ายอะค่ะสีดำเนี่ยมี
ฮะ
chandelier
อ๋อ
ดูแบบอาบน้ำในวังอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เลย คิดว่าปอยน่าจะชอบแบบสีดำเหมือนกัน
คุณเข้าไปในห้องที่คุณเลือกเลย
ค่ะ
ประตูเปิดครับมา เข้าไปในห้องที่ตัวเองเลือกครับ ตุ๊กกี้ตามจะเหมือนหรือเปล่าจูงมือเนี่ยไม่ต้องเหมือนกันก็ได้เหมือนกันก็ได้จะเข้าอันไหน
มันก็เรียกนี่เหมือนกัน
โอ้ยโอเคแล้วแต่
โอ้โหคุณตุ๊กกี้กับคุณปอยที่ใจตรงกันเลยครับเลือกความหรูหราเหนือระดับกับห้องน้ำแบบ elegance คราวนี้ก็สนุกเลยครับเพราะถ้าเลือกผิดนี่ได้เจอกับความว่างเปล่าอย่างแน่นอน
นี่มาคุณแอม มาทางด้านนี้ สาวๆเขาเลือกไปแล้วเขาเลือกไปแล้วนะ
ครับ
ห้องน้ำสองสไตล์หันไปดูเลยนี่ของสไตล์ คิดว่าสองสไตล์นี้มันต่างกันยังไง
ในส่วนตัว ผมว่าปอยเป็นคนที่เรียบง่ายแต่ก็ ชอบในความหรูหราผมก็คิดว่าแต่จริงๆสีขาวมันเป็นอะไรที่เหมาะกับปอยเหมือนกันแต่ก็ ลังเลอยู่ว่าน่าจะเป็นสีดำหรือเปล่า
โอ้โหคุณเอ็มนี่ลังเลแบบสุดๆเลยครับว่าจะเลือกสีขาวหรือว่าสีดำ แหมเป็นวินาทีที่เสียวไส้จริงๆครับคุณผู้ชม
จับลูกบิดทั้งคู่แล้วอย่าเพิ่งเปิด อยากจะบอกอะไรไหม
ถ้าผิดนี่ตายแน่นอน เตรียมตัวได้เลย
อยากจะบอกอะไรก่อนจะเปิดครับ
ไม่สั่งเสียอะไรแล้วครับ คิดว่าถูกแล้ว
ไม่สั่งได้เหรอ
คิดว่าน่าจะถูกนะครับฝั่งที่ครับผม
น่าจะถูกนะ เจอไม่เจอนะครับ 1 2
เอาละครับมันช่างเป็นวินาทีที่กดดันจริงๆเพราะโอกาสนี้ 50-50 ครับข้างในห้องกับนอกห้องนี่ผมว่าลุ้นกันสุดๆแน่นอนขอให้เปิดเข้าไปทางห้องซ้ายเลยกันนะครับคุณเอ็ม
ปล่อยครับ เข้ามาเลยครับ ออกมาเลยครับออกมาเลยโอ้โหอยู่ใน เป็นยังไง
ไอ้ chandelier
ดู ตรงสีเหรอ โอ้โหนี่พูดตรงกันเลยนะ
ก่อนเพราะว่า
อยากเป็นเจ้าหญิงนะคะ
โอ้โห เอาละตกลงนะฮะคู่แรกนะแจ็คพอตแตกครับ
แหมใจตรงกันแบบนี้ก็เตรียมไปช้อปปิ้งที่ SCG 100,000 บาททันทีครับ คราวนี้ทั้งหมดก็จะต้องไปนั่งรวมกันเพื่อรอคุณบูบูคนเดียวแหละครับจะใจตรงกันหมดหรือไม่ครับ
เนี่ยห้องน้ำสองห้องครับ แล้วก็คู่แรกเขา
นะครับ
เรียบร้อยไปแล้วเห็นความแตกต่างกันขนาดไหน
ก็อีกอันนึงก็ดูสะอาดดีนะฮะ อีกอันนึงก็ดูหรูหรามีระดับ
โอ้โห
อย่างตุ๊กกี้นี่นะสีขาว ความบริสุทธิ์ของเธอ สีดำคือความสกปรก อุปนิสัยของเขากับของที่มันมีอยู่ที่โชว์นี่ก็นะมันไม่ได้เข้ากับใบหน้าของเธอเลย
เขาไม่เจอตัวใครตัวมัน พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เข้าไปเลยครับ เดินเข้าไปเลยครับไม่อยากจะเดินไปถึงประตูเลยเข้าไปอีกครับเข้าไปเรื่อยๆครับจับลูกบิดไว้ก่อนครับ
ที่รักจ๋าอยู่ไหน
ข้างในถูกบังคับไม่ให้ไม่ตอบด้วย
ทำเสียงกบก็ได้
ไม่ได้
เอาละ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โชคดีนะครับ
เอาละครับข้างในห้องนี่ช่วยกันลุ้นแบบสุดๆเลยครับเพราะต้องย้ำกันอีกครั้งครับว่าการเปิดประตูครั้งนี้มีมูลค่าถึง 100,000 บาทจาก SCG เลยล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับคุณบูบู
ขอให้มีชีวิตรอดกลับมาเปิดครับ
ที่รักจ๋า
เปิดออกมาเป็น โอ้ยพอหมดเลยครับ
โอ้โหใจตรงกันแบบนี้ SCG ก็แจกอีก 100,000 บาทไปเลยครับ
คุณตุ๊กกี้ก็พูดถึงความลึกลับดำ
จริงๆตุ๊กกี้เนี่ยเป็นคนสกปรก
ตรงกับที่เขาพูดเลยอ่ะ นี่เขาพูดตรงกับเขาหมดเลยนะเนี่ย แตกทั้งคู่เลยครับ และที่สำคัญนะทั้งคู่นี้นะจะเข้ารอบเพื่อจะไปชิงไทยนะครับบ้านของ SCG Harm ด้วยนะฮะนวัตกรรมที่อยู่อาศัยมูลค่าถึง20 ล้าน นะฮะสวยหรู2หลังหลังละ10 ล้าน6เดือน6เดือนตามต่อนะฮะอาทิตย์หน้านะครับบ้านเจ้าปัญญาครับยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับ